เก๋งฮอนด้าเกียร์ออโต้ค่างวด สองพันแปดร้อย บาท ขับฟรีอีกตลอดทั้งปี ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเสี่ยยะจัดให้ครับผม สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็น พร้อมขับเฟอร์รารี่ติดแก๊ส วันนี้ภูมิใจนำเสนอเลย นี่คือ Honda Brio Amaze นะครับ ปี สองพันสิบเก้า กับค่างวด สองพันแปดร้อย บาท อยากได้แม็กใหม่ยางใหม่เอาไปหนึ่งชุดเลือกลายมาเลยนะ เลือกลายในใจมาได้เลย ภายในสวยกริบครับผมเกียร์ออโต้โคตรสวย รถใหม่ป้ายแดงใหม่น้อยๆหลักหมื่นโลครับผมกับค่างวด สองพันแปดร้อย บาท รับเงินสดก็ซื้อได้ครับผม ดีก็ไปตากลมหนาว ลมหนาวมาแล้ว พี่น้องอยู่จังหวัดอะไร คอมเมนต์บอกสภาพสภาสภาอ่าอะไรนะ
<laughs> ทรัพยากรธรรมชาติ <laughs> และสิ่งแวดล้อม
เออ เอาเอาเข้าไป
<laughs> สภาพอากาศ
เออ
<laughs>
คอมเมนต์บอกสภาพอากาศหน่อยภายในสวยกริบ โอ้ย เจ้าก็ยังบอกว่าสัตว์เฮงบอกว่ารู้เรื่องอีกเสียยะคอยก็ตั้งใจฟัง เลขไมล์หกหมื่นโลครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้กุญแจเป็นรีโมทภายในหอมหอม นี่แหละครับรถงาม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 มันก็ต้องหอมของใหม่เนาะขับฟรีทั้งปีรับเงินสดก็ซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ซื้อได้หมดเสี่ยยะจัดให้ มาดูห้องเครื่องหน่อยจ้าวัยรุ่นจ๋า โอ้โห เครื่องแห้งสนิทครับผม ดูดิ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด เบ้าโช้คครับผมเดิมหมด ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก จี พี เอส สติกเกอร์มอกงมอกมีครบออกรถจบศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีถึงหน้าบ้าน มักโปรโมชั่นนี้ชอบโปรโมชั่นนี้พิมพ์คำว่าแก๋วแก๋วแก๋วแล้วแชร์ไปเสี่ยยะจัดให้ครับผม แก๋ว